สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ suthichai live ครับ ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนี่ประกาศว่าจะประกาศภาวะฉุกเฉิน เพื่อที่จะไปใช้งบประมาณของกระทรวงบางกระทรวงในการสร้างกำแพง เพราะว่าพรรคเดโมแครตในสภาผู้แทนราษฎรไม่ยอมให้งบที่ขอไป 5.7 พันล้านเหรียญ การประกาศภาวะฉุกเฉินเกี่ยวกับเรื่องสร้างกำแพงนี่มันสมเหตุสมผลแค่ไหนคำว่า state of emergency นี่มันใช้ในทุกกรณีอย่างนี้ได้หรือครับ ผมชวนท่านทูตชัยยงสจิพานนท์นะครับ เคยอยู่วอชิงตันติดตามโดนัลด์ทรัมป์มาตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นรับตำแหน่งครับ สวัสดีครับท่านทูตชัยยงครับ
สวัสดีครับคุณสุชัยครับท่านผู้ชมครับ
ยังไงล่าสุด
ครับ
พฤติกรรมของโดนัลด์ทรัมป์นี่ท่านทูตคิดว่ามันจะนำไปสู่อะไรครับ
ครับก็ 10 โมงเช้านะครับเวลาที่วอชิงตันดีซีก็ในวันศุกร์
ครับ
นี่ก็จะประกาศนะครับภาวะฉุกเฉินทางด้านใช้คำว่า National Security and Humanitarian Crisis
โอ้ crisis อ่า
นะครับ วิกฤตภาวะวิกฤตการทางด้านความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็ทางด้านมนุษยธรรม
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะลงนามประกาศนะครับภาวะฉุกเฉินในการรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณภาคใต้ของสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
cover ครอบคลุม4รัฐหลักๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้อาชญากรที่ทรัมป์กล่าวประณามต่างๆจากเม็กซิโก
อืม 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 ครับ
เดินทางเข้ามาในสหรัฐอเมริกาได้
อืมครับ
นะครับ อันนี้ก็จะทำคู่กันไปกับ เมื่อวานวันที่พฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อืม อืม
นะครับรัฐสภาทั้งสภาสูงสภาล่างก็ผ่านร่างกฎหมาย
ครับ ครับ
อนุมัติงบประมาณ
อืม
1.3 ล้านเหรียญนะครับ
ครับ
ในแง่ของ border security นะครับแต่ไม่ใช่งบในการสร้างกำแพงแต่เป็นงบที่ไปบริหารจัดการรักษาความมั่นคง
อืมอืม ไม่ใช่ อืม
บริเวณภาคใต้ชายแดนภาคใต้
ครับ
คือ southern part ของสหรัฐอเมริกา
ก็ติดกับเม็กซิโกนั่นแหละ
ก็ คือใช้ในการส่งกำลังทหาร
อืม
นะครับค่าจ้างกำลังคนหรือว่าการใช้ซื้อโดรนในการรักษาความปลอดภัย
ครับ
1.3 พันล้าน
อ๋อใช่ 1.3
ซึ่งต่ำมากถ้าเทียบกับ 5.7 พันล้านที่ท
อืม
รัมป์ขอจากรัฐสภาในปีนี้นะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็ผ่านทั้งสภาสูงนะครับวุฒิสภา
อืม
นะครับด้วยคะแนนเสียง
ครับ
80 กว่านะครับก็เกิน 60% 60 นะฮะ
ครับ
ก็ผ่านแล้วก็สภาล่างก็ผ่านนะครับอันนี้ก็ยุติปัญหาเรื่องที่จะเกิดการชัตดาวน์สำหรับที่จะเริ่มคือวันนี้คือ
ครับ ครับ อืม
deadline แล้วครับที่ทรัมป์ประกาศ
ครับ ใช่
วันที่ 15 กุมภาพันธ์
วันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่นะ
ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะตรงกับวันที่เหมือนกับว่าทรัมป์แสดงว่าทรัมป์เนี่ยจะไม่
ครับอ่าฮะ
shutdown หรือว่า ปิดรัฐบาลนะครับการทำการของรัฐบาลแล้ว
ครับ
นะครับได้งบประมาณก้อนหนึ่งตรงนี้เพราะว่าทางสสต่างๆก็คงไม่ว่าจะเป็นหรือว่าวุฒิสมาชิกของทั้งสองพรรคการเมืองนะครับ
อืม ครับ
ก็คงไม่เห็นด้วยกับการที่ทรัมป์จะทำอีกครั้งหนึ่งเพราะคราวที่แล้วก็เป็นการปิดที่ทำการรัฐบาลที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของสหรัฐอเมริกา
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ทีนี้ก็เพราะฉะนั้นทรัมป์ยังขาดเงินอีก 4,000 กว่าล้านเหรียญก็จะต้องใช้งบประมาณจากตัวนี้ครับที่จะประกาศภาวะฉุกเฉิน
<laughs> อ่า
ซึ่งก็จะเอามาจากส่วนใหญ่ก็คือจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ Homeland Security กระทรวงความมั่นคงภายในเนี่ยนะครับ
อ่าครับ
เป็นหลักๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นงบการก่อสร้างของกำลังทหาร
อืม ครับ
งบในการเพิ่มนะครับ กำลังการ ปราบปรามการลักลอบขนยาเสพติดในทางภาคใต้ของสหรัฐ
อืม ครับอืม
นะครับแล้วงบ อีก600กว่าล้านเหรียญสหรัฐก็จากการ ดึงงบประมาณในการป้องกันนะครับของการหลบหนีเข้าเมืองของ
อืม
Homeland Security รวมไปเสร็จแล้วนี่ คราวนี้ปรากฏว่าทรัมป์ประกาศว่ามีเงิน ในภายใต้จะมาใช้ถึง 8,000 ล้านเหรียญมากกว่าที่ขอทางคอนเกรสหรือรัฐสภาสหรัฐ
ครับ
นะครับก็จะดึงมาจากกระทรวงหลักๆโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเข้ามานะครับ
แต่ดึงมาก็ต้องตัดงบของกระทรวงนั้นๆแต่ละกระทรวงเนี่ยงบก็ต้องมีโครงการอยู่แล้วนี่ก็แปลว่าแต่ละกระทรวงที่ถูกดูดเงินมาพูดง่ายๆเนี่ยก็ต้องตัดโครงการตัวเองสิครับ
ครับ ต้องตัดครับก็คือโครงการที่มีอยู่แล้วแต่ก็มุ่งมาทางภาคใต้หมดเลย
อ่า
นะครับบริเวณที่จะสร้างกำแพงเพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่ว่าเป็นการสร้างกำแพงทีเดียว
อ่า ครับ ครับ
แต่ก็จะออกมาในลักษณะของการเลี่ยงบาลีนะครับ
ครับ
ในแง่ของการเอางบประมาณนี้มาใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ด้วย
ครับ
นะครับแต่มุ่งเน้นไปเสริมสร้างสมรรถภาพในการป้องกันไม่ให้มีการหนีเข้ามานะครับในพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาทางใต้
อืม อืม ครับ ครับ
โดยการสร้างกำแพงด้วยส่วนหนึ่งก็เป็น
อืม
ประเด็นนี้จะเป็นประเด็นทางกฎหมายแหละครับ
ครับ
เพราะสิ่งที่ต้องตามมาแน่นอนนะครับก็คือ นะครับ
อืมอืม
ฝ่ายคอนเกรสถือว่าเป็นการดึงอำนาจของฝ่ายคอนเกรสออกไปในระบบถ่วงดุลอำนาจของภายใต้ระบบประธานาธิบดีของสหรัฐ
ใช่ ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นฝ่ายคอนเกรสหรือรัฐสภาสหรัฐจะไม่ยอมปล่อยให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปง่ายๆก็จะนำเรื่องขึ้นฟ้องศาลทันทีเลยครับ
อืม ครับ ครับอ่า
ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ทรัมป์อยู่ในฐานะลำบาก
อืม
นะครับ
อืม
ศาลสูงจะเป็นผู้ตัดสินว่าการใช้อำนาจของประธานาธิบดีในการประกาศภาวะฉุกเฉิน
อืม
และดึงงบประมาณ ในที่ตั้งสำรองไว้อยู่แล้วนะครับในแง่ของในช่วงของการประกาศภาวะฉุกเฉินของกระทรวงต่างๆโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหม
ครับ ครับ
หรือว่ากระทรวง Homeland Security เนี่ยเอามาใช้เพื่อการสร้างกำแพง
อืม อืมใช่
นะครับ ทำถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ของสหรัฐหรือกฎหมายรัฐธรรมนูญสหรัฐในการแบ่งแยกอำนาจระหว่างฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติมากน้อยเพียงไร
ครับ ครับ
นะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วหลายครั้งก็ไม่ค่อยผ่านนะครับสมัยของ
อืม อืม อืม
โอบามาเองในเรื่องของการที่จะอนุมัตินะฮะงบประมาณในส่วน
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกันกับ หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับ
ครับ
ซึ่งจะหมายความว่าลูกหลานที่เกิดในถ้าใครที่เกิดลูกหลานมีลูกหลานแล้วก็ไม่ต้องถูกส่งตัวกลับอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ในสุดก็ไม่ผ่านนะครับในท้ายสุดเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่า
อืมอืม อืมใช่
หลายๆประเด็นเนี่ยนะครับจะถูกนำมาขึ้นสู่การพิจารณาในกระบวนการยุติธรรมของสหรัฐต่อไป
ครับ
นะครับ
ผมมองว่ามันจะกลายเป็นการเจอกันในสามสาขาของระบอบการปกครองคือหนึ่งนิติบัญญัติสองบริหารแล้วก็สามตุลาการก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะ
ใช่ครับ
เคสนี้มันกลายเป็นว่าทั้งสามฝ่ายเนี่ย
นะครับ
ของการบริหารประเทศเนี่ยต้องเข้ามาร่วมกันตัดสินเลยนะว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูกยังไงอืม
ครับก็จะเป็นการเพราะฝ่ายนิติบัญญัติก็คงไม่ยอมให้
อืม
ทรัมป์ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยใช้อำนาจบริหาร
ครับ ครับ
ในลักษณะที่มองว่าเป็นการดึงอำนาจมาจาก ขึ้นเป็นควรจะเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม ครับ
เพราะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าประธานาธิบดีคนอื่นหรือแม้แต่ทรัมป์ในสมัยต่อไปก็อาจจะทำเช่นเดียวกันนี้อีกต่อไปนะครับเพราะทรัมป์ประกาศเป็นนโยบายอยู่แล้วว่านี่คือส่วนหนึ่งของนโยบายที่ก็จะดำเนินการ
ครับ อืม ใช่ ใช่ อืม
สำหรับการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2020 นะครับ
เออ <laughs> ใช่ใช่แล้วก็ทางเดโมแครตก็มีคนขู่นะว่าถ้าทรัมป์ทำอย่างนี้ได้เนี่ยถ้าประธานาธิบดีเป็นเดโมแครตประธานาธิบดีเดโมแครตก็จะประกาศเรื่อง gun control เป็น state of emergency ได้ก็ภาวะฉุกเฉินเรื่องควบคุมการใช้ปืนก็จะเอางบประมาณอะไรต่างๆมาทำฉะนั้นเป็นตัวอย่างที่แย่มากใครต่อใครก็สามารถจะอ้างว่าเป็นภาวะฉุกเฉินแล้วก็
ครับ
จะบริหารงบประมาณอย่างไรก็ตามใจตัวเองได้อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับตรงนี้แหละครับก็จะเป็นจุดที่ว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย
อืม
นะครับจะทวงอำนาจคืนมาไม่ยอมให้การ
อืม
ถ่วงดุลลักษณะที่ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยสามารถถ่วงดุลบริหารต้องสูญเสียอำนาจนี้ไปเพราะว่าถ้าเกิดยอมคราวนี้
ใช่ อืม
นะครับก็จะเป็นการที่จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาในภายภาคหน้าว่า
อืม อืม
สถาบันนิติบัญญัติเนี่ยถูกท้าทายแล้ว
ครับ
นะครับของสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นมาต่อไปคือว่าเป็นการรวมพลัง
อืม อืม ครับ
นะครับ ระหว่างพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกันและข่าวนี้
อืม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 ครับ
นะครับ แต่นี้ความจริงก็มีการประนีประนอมกันแล้วนะครับในร่างกฎหมายที่อนุมัติออกมาเมื่อวันพฤหัส
ครับ ครับครับ
นะครับ ที่ทำให้มีงบประมาณจัดสรรไว้ 1.3 พันล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้
ก็ ครับ
ถือว่าเป็นคอมโพมไมส์ระหว่างพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันแล้วนะครับ
ครับครับก็ทรัมป์ความจริงก็ควรจะยอมเพราะว่านี่ก็คือการประนีประนอมไม่ต้องมี shutdown ใช่ไหมครับแต่ว่าทรัมป์บอกว่าเอาเซ็นก็เซ็นแต่ฉันก็ยังจะใช้อำนาจในการประกาศภาวะฉุกเฉินด้วยจะเอางบมาเพิ่มเติมเพื่อจะสร้างเรื่องกำแพงด้วยอันนี้ตรงนี้แหละที่มันกลายเป็นสิ่ง
ครับ ใช่ครับ อันนี้จะเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าแล้วประชาชนส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกาจะเห็นด้วยหรือไม่
อืม อืมอืม
ในเมื่อมีการใช้ อำนาจบริหารแบบนี้ซึ่ง
อืม
เขาจะมองว่าขัดหรือไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกา
ใช่
อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับฝ่ายตุลาการคือทาง
อืมอืมอืม
ศาลในที่สุดก็คือศาลสูงสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับ9ท่านนี่ต้องลงคะแนนเสียงตัดสินขึ้นมาว่า
อืม อืมครับ
ขัดไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับแต่ว่าไอ้ state of emergency หรือภาวะฉุกเฉินเนี่ยที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ใช้ โดยเฉพาะถ้ามันไม่เกี่ยวกับเรื่อง อุทกภัยใหญ่หรือว่ามีปัญหาใหญ่ต่างๆนานาถึงจะใช้ใช่ไหมครับแต่ว่ากรณีอย่างนี้เรื่องงบประมาณไปทำโครงการเนี่ยไม่เคยใช้มาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ครับ ยังไม่เคยใช้เพราะส่วนใหญ่แล้วอยู่จะเป็นเรื่องที่เกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับ
อืมอืมอืม
ถ้าจำได้ครั้งสุดท้ายนานมากแล้วสมัยจิมมี่คาร์เตอร์ก็ครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นน้อยเคสมากที่จะนำงบประมาณ
อืมอืมอืม
ส่วนนี้เอามาใช้และประกาศว่าเป็นการใช้งบประมาณภายใต้ภาวะฉุกเฉิน
ครับอืมครับ
นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการท้าทายคราวนี้ไม่ใช่เป็นการท้าทายอำนาจฝ่ายบริหารเป็นการท้าทายอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่
ฝ่ายนิติบัญญัติจะรวมตัวกันแค่ไหนในการที่จะ
อ่าฮะ
ดึงอำนาจนะครับต่อสู้แล้วก็รักษาอำนาจที่ตัวเองเคยมีอย่างยาวนานในระบบนะครับ
อืม ครับ
ถ่วงดุลอำนาจนะครับของสหรัฐอเมริกาหรือว่าแบ่งแยกอำนาจเด็ดขาด
อืมอืม
ของสหรัฐอเมริกาอย่างนี้นะครับ
ครับใช่ครับ
อันนี้เราต้องมองในรูปนี้ละ
ครับครับ
นะครับคราวนี้มันไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองละ
เออใช่มันเป็นเรื่องของว่าบทบาทอำนาจของสสกับทำเนียบขาวนี่นะเออตกลงจะถ่วงดุลกันอย่างนี้ได้ไม่ได้ทรัมป์ไม่ยอมให้ถ่วงดุลทรัมป์บอกว่าฉันมีอำนาจฉันก็จะ
ครับ
เล่นเกมฉันนะฉันไปดูช่องว่างในกฎหมายฉันก็จะ
ครับ
ทำจนได้ก็
ครับ
น่าสนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ชวนท่านทูตชยงคุยต่อทรัมป์ก็จะมาเวียดนามเจอกับคิมจองอึนนะภายใน2
ครับ ครับ
อาทิตย์นะครับเป็นยังไงเลือกเวียดนามแล้วก็จะมีอะไรที่เราน่าจะคาดหวังได้ครับ
ครับคราวนี้ก็เป็นการประชุมซัมมิตนะครับระดับสูงสุดครั้งที่2นะครับทางทีมงานของทรัมป์ก็เลือกเวียดนามแล้วก็
อืม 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 อืม
ฮานอยนะครับ
ฮานอยนะครับไม่ใช่ดานัง
เป็น เมือง
ครับ
ฮานอยนะครับ 27 ถึง
ครับ
28 คราวนี้
อืม ครับ
นะครับแล้วที่น่าสนใจก็คือว่าบทบาทของเวียดนาม
อืม อืม
นะฮะซึ่งค่อนข้างโดดเด่นมากในระยะหลัง
อืม
ส่วนก็คือความต่อเนื่องนะครับของการดำเนินนโยบายต่างประเทศของเวียดนาม
อืม ครับ
ภายใต้การนำของ รัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งปัจจุบันก็อายุมากขึ้นแล้วเป็น10 กว่าปีแล้วต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ
ระบบของเวียดนามเองเขาก็เริ่มมาจากระบบ
อืม
ข้าราชการตำแหน่งประจำแล้วก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีแล้วตอนนี้เป็นควบตำแหน่งก็คือลูกบุตรชายของเหวียนโคตัสนะครับซึ่งเป็นทั้งรองนายกรัฐมนตรีและก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
อืม อ่า ครับ
ทำดำเนินนโยบายต่างประเทศ
อืม
อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีค่อนข้างมีบทบาทมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกับทางสหรัฐอเมริกามายาวนาน
ครับ
นะครับ
ครับ
มีการศึกษาจากสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับ แล้วก็อายุตอนนี้ก็เริ่มจะใกล้60แล้วนะครับแต่ว่าเขาทำมาตั้งแต่อายุเขาประมาณ40กว่า
อืมอืม ครับ
นะครับต่อเนื่องกันมาเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ความผูกพันการศึกษาในสหรัฐอเมริกา
อืม
ทำให้เขามีเพื่อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเขามีคน active นะฮะรู้จักกันดีเป็นส่วนตัวนะครับพบกันหลายครั้งจบที่เดียวกันอะไรเงี้ยก็คือแต่ว่าเรียนคนห่างไม่หลายช่วงเวลาแต่ว่า
อืม ครับ
ก็เขาใช้ connection ต่างๆที่เขามีในสหรัฐอเมริกาในการเชื่อมโยงแล้วก็ดึงความช่วยเหลือนะครับปัจจุบันสหรัฐอเมริกาให้ความช่วยเหลือเวียดนามมาก
อืม ครับ
มากเลยนะครับในเรื่องต่างๆแล้วก็รวมทั้งโครงการโลเวอร์แม่โขงโพลิซินโครงการทำวิจัยในแก้ไขปัญหา
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
จีนนะครับ ทลายเกาะแก่งในลุ่มแม่น้ำโขงสหรัฐอเมริกาให้งบประมาณกับเวียดนามดำเนินการโครงการเหล่านี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับที่ผมอยู่วอชิงตันดีซีก็เห็นโครงการเหล่านี้รู้ว่าเวียดนามกล้าที่จะเข้าไปเผชิญหน้า
ครับ อืม อืม
confront กับทางจีน นะครับ
ใช่ใช่
ในกรณีของการที่จะเข้ามาสู่พื้นที่ใน หมายความว่าการ อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนทะเลนะครับจีนใต้เวียดนามก็ออกมามีบทบาทในระดับหนึ่ง
ในทะเลจีน ครับ อืม
ในการแต่ดำเนินไปอย่างไม่แบบเผชิญหน้าแต่ออกมาในเชิงการศึกษาวิจัยทางการค้นคว้าร่วมกันโดยใช้งบประมาณที่สหรัฐอเมริกาให้มานะครับอันนี้คือทิศทางที่เขาเดินทันไปอย่างสุขุม
อืม ครับ ครับอืม อืมอืม
รอบคอบ เพราะฉะนั้นความเป็นมิตรของทาง เวียดนามกับสหรัฐอเมริกาในระยะหลังช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเวียดนามมีบทบาทในโครงการต่างๆที่สหรัฐอเมริกานะครับให้ความช่วยเหลือกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยขณะนี้เกือบจะสูงสุดในจำนวนประเทศอาเซียนทั้งหมด
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้น สหรัฐอเมริกาจึงมองเวียดนามเป็น option อีกแห่งหนึ่ง
อืม
นอกเหนือจากไทยแล้วก็ที่ฮาวายเป็น site สำหรับหรือ venue นะครับสำหรับการเจรจา summit รอบที่2นี้นะครับ
อืม
ประเด็นก็คือว่าเวียดนามเองก็มีความต้องการที่จะให้มีการประชุมที่นี้ไฮไลท์บทบาทนะครับท่าทีสถานะของเวียดนาม
ครับ อืม
นะครับในภูมิภาคนี้ว่าเวียดนามสามารถพัฒนาบทบาทความสัมพันธ์ทางการทูต
อืม ครับ
ของตัวเองกับประเทศต่างๆรวมทั้งมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา
ครับ
ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับตรงจุดนี้เป็นจุดที่ว่าบทบาทของเวียดนามในความสัมพันธ์กับจีนในความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย
อืม อืม ครับ
เวียดนามสามารถทำบทบาทที่ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับให้กับมหาอำนาจทั้ง3ประเทศนี้ได้
อืม อืมครับ
นะครับจากความต่อเนื่องจากความเชี่ยวชาญทางการทูต
ครับ
เข้าใจปัญหาแล้วก็หลีกเลี่ยงประเด็นที่จะปะทะกันหรือเผชิญหน้ากันโดยตรงนะครับเขาทำได้อย่างแล้วก็การไปมาหาสู่ทำกันอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะครับสำหรับตัวผู้นำหรือว่าตัวรัฐมนตรีต่างประเทศท่านนี้ในการที่จะเกี่ยวโยงต่างเพราะฉะนั้นพอผมแล้ว มองแต่ต้นแล้วว่าต่อจากสิงคโปร์แล้วเนี่ยนะครับเวียดนามมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นประเทศที่สหรัฐอเมริกาเลือกที่จะ เจรจานะครับนอกเหนือจากสวีเดนนะฮะสวีเดนก็เป็น
อืม ครับ
ในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศสวีเดนทำอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับสวีเดนแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจของทางสหรัฐอเมริกาที่มีต่อประเทศสแกนดิเนเวียก็เป็นจุดหนึ่งที่มองหาประเทศที่เป็นกลางได้ในการจะเชื่อมโยงให้เกิดการเจรจานะครับ
อืม
summit รอบที่2และรอบที่3ก็คงจะทำนองเดียวกันนี้ว่าคงต้องมีการหารือกัน
อืม
ใน สวีเดนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของ
ครับ
เวียดนามเกาหลีเหนือนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นรองประธานหรือ
อืม
Vice Chairman ของ พรรค แรงงานนะฮะ
ครับ
ของเกาหลีเหนือเนี่ย
อืม
นะครับก็คือเป็นลำดับที่3นะครับลำดับที่ 3สำหรับ
อืม ครับ
ผู้มีอำนาจสูงสุดในก็เป็นบุคคลที่เคยเป็นเอกอัครราชทูตประจำสวีเดนมา
อืม
17-18 ปี
อ๋อครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในการที่ได้รู้จักกับผู้นำ ในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับมีความเกี่ยวโยงกันมากว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวการดำเนินนโยบายต่อเนื่อง
อืมอืม ครับ
นะครับทำให้การเจรจาเนี่ยเป็นไปได้อย่าง มีความที่จะมุ่งสู่ผลสำเร็จได้มากขึ้นแต่เพียงแต่ว่าคราวนี้นะครับ
ครับ อืม
ฝ่ายเกาหลีเหนือ
อืม
นะฮะ จะยอม concession หรือว่ายอม แถลงอะไรออกมาในที่ commit ตัวเองมากแค่ไหน
จะชัดแค่ไหนใช่ไหม
ซึ่งสำหรับผมเองแล้วยังมองภาพนี้ไม่ออกนะครับ
ไม่หอใช่ไหมเอาเขาเจรจาเขาคงเจรจากันอยู่มั้งท่านทูตที่จะให้ร่างอะไรออกมาให้มันชัดเจนกว่าที่สิงคโปร์ไม่งั้นก็จะเสียเวลาคนก็จะทั้งโลกก็จะบอกเอ้าเจอกันทำไมล่ะไม่มีอะไรใหม่เลย
ยังมองภาพไม่ออก ครับ ครับแต่ว่าประเด็นสำคัญสำหรับเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับซึ่ง
อืม
ก็คือเรื่องของการที่จะให้ฝ่ายสหรัฐอเมริกายกเลิก sanction นะครับ
ใช่ใช่
ตรงจุดนี้ สหรัฐอเมริกาจะถอยมาได้ไหม
จะยอมไหมยอมไหมเออ
ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเองก็ต้องการเห็นท่าทีที่ชัดเจน
ครับ
ในการที่จะเลิกเลย
อืมอืม
นะครับการมี การใช้ อาวุธนิวเคลียร์ต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นนี่คือ
ครับ
point สำคัญของทั้งสองฝ่ายว่า
ใช่ ใช่
มันจะคุยกันและเข้ามาใกล้กันแค่ไหน
อืมอืม
และมีมาตรการอะไรที่จะกำหนดไว้ว่ากำลังจะเดินทางไปสู่จุดที่
อืม
ทั้งสองฝ่ายต้องการ
ครับ
นะครับสิ่งนี้ยังไม่ประกาศออกมาเราไม่เห็นภาพนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
แต่ทรัมป์ก็ใช้ลูกยอทรัมป์ก็ใช้ลูกยอคิมจองอึนตลอดนะชม
เราก็ต้อง
คิมจองอึนตลอดนะหวังว่าคิมจะ
ใช่ครับ
หลงคำยอแล้วยอมอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็ในสภาพขณะนี้ก็คือสถานการณ์การเมืองภายในสหรัฐอเมริกาครับ
อืม
ฝ่ายตรงข้ามของประธานาธิบดีทรัมป์ก็มองแล้วว่า
ครับ
สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดผล
ใช่
วิธีการต่างดำเนินเรื่องนโยบายต่างประเทศของทรัมป์ต่อเกาหลีเหนือเนี่ย
ใช่ ใช่
นะครับ
ครับ
ในท้ายสุดแล้วเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่ทรัมป์คิดว่าจะทำได้
อืม
ในการที่จะทำให้เกาหลีเหนือเนี่ย
อืมอืม
ยกเลิกนะครับ
ครับ
การครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ไว้
ครับอืมอืมอืม
นี่นะครับเป็นจุดนี้ซึ่ง ทิศทางนี้นะครับทรัมป์ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเกาหลีเหนือยอม
อืม
หากทรัมป์
อืม
ทำไม่ได้ตรงนี้แหละครับก็จะเป็น
ครับ ครับ
ผลเสียกระทบคะแนนเสียงของทรัมป์แล้วก็เป็นจุดที่จะถูกโจมตี
อืม
สำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสมัยหน้าของทรัมป์
ครับครับมีคนวิเคราะห์ว่าที่เลือกเอาเวียดนาม ก็เพราะว่าเวียดนามเคยมีเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เกาหลีเนี่ยมีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ฉะนั้นคิมจองอึนก็อยากจะเห็นแบบเวียดนามคือวันหนึ่งก็จะเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เป็นเกาหลีเดียวกัน <laughs> มันเกี่ยวกันไหมคิดว่ามันมีส่วน
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวนะ
มันน่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีขึ้นแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจที่ได้พัฒนาและก็สะสมมาในช่วง10
<laughs> เออ เออ
ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับตัวคิมแต่ว่าคิมจองอึนกับเวียดนามก็ความสัมพันธ์ก็โอเคกันใช่ไหมครับมาตลอด
คิมจองอึนกับเวียดนาม ในระดับหนึ่งนะครับ
อืมอืม
ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองเพราะว่า
อืม
เขาก็มองว่าความคิดของทางสังคมนิยมเนี่ยก็เป็นแนวความคิดแบบเดียวกันกับเวียดนามเหนือ
ครับ ครับ
แต่ว่าพอวิธีการต่างๆที่เริ่มเข้ามาแล้วมองเห็นว่า
อืม
ทั่วโลกมองว่าเป็นภัยอันตราย
ครับ
นะครับ ดังนั้นเวียดนามเขาก็จะไม่เข้าไป
อืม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 
คลุกคลีละนะครับแต่ก็ลักษณะรักษาระยะห่างของความสัมพันธ์แต่ไม่ถึงกับใกล้ชิดกันจนกระทั่งเข้าไปเป็น
ครับ อืม
พันธมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุขแบบนั้นไม่ใช่
ครับ
นะครับ
ครับ
เวียดนามขณะนี้ดำเนินนโยบายทางการทูตและความสัมพันธ์ที่ฉลาดมาก
อื
รู้ว่าอะไรมากอะไรน้อยแค่ไหน
ม ครับ
รู้ว่าประเทศต่างๆ จีนมองเกาหลีเหนืออย่างไรสหรัฐอเมริกามองเกาหลีเหนืออย่างไร
ครับ ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศใช้เวลาในสหรัฐอเมริกาในช่วงเรียนหนังสือเนี่ย
ครับ
ระยะหนึ่งเหมือนกัน
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนความเข้าใจนะครับแนวความคิดตะวันตกเนี่ยมันได้ลบล้างแนวความคิดสังคมนิยมแบบเดิมที่ผู้นำเวียดนามเคยดำเนินการในช่วงก่อนหรือไม่ได้ช่วงสมัยคุณพ่อของรัฐมนตรีต่างประเทศท่านนี้นะครับว่าปัจจุบันเขาต้องมองว่าโลกปัจจุบันมันไม่เหมือนกับโลกสงครามเย็นแล้ว
อืม ใช่ ใช่
นะครับ
ครับครับแต่ว่าแน่นอนเกาหลีเหนือก็ต้องระวังถ้า ใกล้ชิดกับเวียดนามเกินไปจีนก็อาจจะคอมเมนต์เอาก็ได้
ในประเด็นนี้ยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับอย่างที่เรียนทราบว่าเวียดนามเองเขาก็ไม่ได้ทำตัวเป็นลักษณะที่ว่าเขามีปัญหากับจีนทีเดียวนะ
อืม ครับ
แต่เขาทำในลักษณะที่ออกมาอีกทีว่า
อืม
ข้างๆ
อืม
นะครับอย่างการเรียกร้องเขาก็ดำเนินการแบบการทูตแต่ว่าไม่ออกไปเผชิญหน้าเหมือนฟิลิปปินส์ในยุคนั้น
ครับ อ่าใช่ใช่
นะครับ การศึกษาการอะไรต่างๆใช้แนววิธีการความช่วยเหลือสหรัฐอเมริกา มาศึกษาใน
อืม
การทำวิจัยค้นคว้าออกมาทางด้านนี้
ครับ ครับอืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ยอมเสียสิทธิ์ของการอ้างสิทธิความเป็นเจ้าของในพื้นที่
อืม อืม
หรือเกาะบางเกาะในทะเลจีนใต้นะครับเขาดำเนินนโยบายแบบนี้นะครับซึ่งอย่างหนึ่งผลอย่างหนึ่งก็คือว่าทำให้ความสัมพันธ์ก็ยังดีอยู่
อืม ครับ
มีการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูง
ครับ
นะครับของทางผู้นำเวียดนามกับผู้นำจีนอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะมันภาพมันไม่ได้ออกมาชัดทีเดียวว่า
อืม
เวียดนามเนี่ยมันยืนอยู่ อยู่ข้างสหรัฐอเมริกาก็อยู่ตรงข้ามจีนแต่เป็นการเมืองลักษณะที่ทำให้เห็นว่า
อ่า อืม
ยังมีอะไรอยู่บ้างแต่ไม่ถึงกับในสถานะที่เลวร้ายจนกระทั่ง
ครับ ครับ
มองกันไม่ติดอะไรเงี้ยนะครับจะไม่อยู่ในระดับขนาดนั้นเพราะนั้นก็ได้เป็นการความฉลาดของเวียดนามว่าขีดความสามารถในขณะนี้เขาทำได้แค่ไหน
อืมครับ ครับ อืม อืม
เขาปกป้องตัวเองได้แค่ไหนแล้วก็เขามีผลประโยชน์ที่จะต้องรักษาแล้วก็พึ่งหาได้มาจากทุกประเทศไม่ว่าจะสหรัฐอเมริกาหรือว่าจากจีนนะครับก็ยังรักษาระดับจนขณะนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ทำให้ระดับการพัฒนาเศรษฐกิจของเขาค่อนข้างโตขึ้นเร็วมากนะครับ
อืม ครับ
นะฮะในขณะนี้ซึ่ง
อืม
ทั้งจีนนะครับทั้งสหรัฐอเมริกาก็หรือแม้แต่เกาหลีนะครับ
ครับ อืมอืม
ภายใต้นโยบาย New Southern Policy ของประธานาธิบดีมุนแจอิน
ครับ
ก็ยังมุ่งไปที่เกาหลี
อ่า
มุ่งไปที่เวียดนาม
เวียดนามใช่ใช่
นะครับ เยอะมากขณะนี้บริษัทเกาหลีเนี่ยนะครับที่ไปลงเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ลงทุนในเวียดนาม 7,000 กว่าบริษัท
อืม
ก็เท่ากับบริษัทญี่ปุ่นที่ ลงทุนในประเทศไทย
ครับอืม
นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสิ่งนี้เขาจะต้องมองขึ้นมาว่า
ครับ
New Southern Policy ของเกาหลีเหนือเนี่ย
อืมอืมอืม
จะเกิดผลดีได้เฉพาะไม่กี่ประเทศหรือว่าต้องการประเทศอาเซียนทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นนโยบายที่เขาประกาศมาแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าทีมจากทำเนียบประธานาธิบดีมุนแจอินมาประเทศไทยเมื่อ2
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
ถามนักวิชาการหรือคนทั่วไปว่าเกี่ยวกับความเข้าใจในเรื่อง
อืม
New Southern Policy ของเกาหลีใต้
อืม
ปรากฏว่าคนไม่รู้จักนะครับคนไทยแทบจะไม่รู้จักเลย
เออใช่ไม่รู้จักอืม
เขาประหลาดใจมากครับเรื่องนี้นะครับว่าโอ้โหที่เกาหลีใต้นี่ประกาศเป็น
เออ เรื่องใหญ่มาก
วาระแห่งชาติเป็นนโยบายชัดเจนแต่ว่าเมืองไทยเนี่ย
ใช่ อืม
แทบจะไม่มีใครรู้จักเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราไม่เห็นว่า
<laughs> อืม
เกาหลียังต้อง
อืม
ทำอะไรอีกเยอะ <laughs>
ที่จะอธิบายนโยบายเออใช่รู้สึกเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับอาเซียนเท่าที่ควรว่างั้นเถอะอืม
ในความสัมพันธ์ที่กับประเทศอาเซียนนะครับ ครับถูกมองว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าในทางปฏิบัติกลไกภายในในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีกับประเทศกลุ่มอาเซียนเนี่ยกลไกเหล่านี้
อืม อืม ครับ อืม
นะครับ
อืม
ยังไม่ถูกสร้างขึ้นมาให้มันชัดเจน
อืม
แล้วก็อยู่ฐานะที่จะ เข้มแข็งที่สนับสนุนบริษัทเกาหลีเนี่ยให้ สนใจลงทุนใน กลุ่มประเทศอาเซียนให้มากเท่าที่ควรนะครับ
ใช่ ใช่
อันนี้แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าอาเซียน
ครับ
New Southern Policy ของเกาหลีใต้เนี่ย
อืม อืม
อาเซียนบวกอินเดีย
อ่าอืม
นะครับ ซึ่งเขาไปตรงกับนโยบาย Asia Pacific Strategy ของทรัมป์ขึ้นมา
อินโด อินโดแปซิฟิก <laughs>
อินโดแปซิฟิกของทรัมป์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีแค่งบประมาณก็ยังไม่สามารถ
เออ เออ
ทำอะไรออกมาเป็นรูปธรรมที่เป็นชัดเจนขึ้นมาได้
ครับ
นะครับคงอาจจะต้องรอไปปลายสมัยของทรัมป์หนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ว่ามันจะออกมาเป็นอะไรเพราะว่าสิ่งเหล่านี้
อืม
เนื่องจากว่าบุคลากรในกระทรวงการต่างประเทศขณะนี้เนี่ยร่อยหรอลงไป
ใช่
การแต่งตั้งเอกอัครราชทูต ก็แทบจะไม่เกิดขึ้นมีแต่รักษาการมันไปเกือบจะ
ใช่
มากมายครับเพราะ
ใช่
กลไกกระบวนการ ต่างๆในฝ่ายบริหารของสหรัฐอเมริกาขณะนี้
ครับ
ค่อนข้างที่จะอ่อนแอ
ครับ วันก่อนผมเจอ
นะครับ จาก
ท่านเอก
ครับ
อุปทูตสหรัฐประจำไทยนะครับคุณปีเตอร์แฮมมอนด์นะผมก็ถามท่านว่าตกลงทูตใหม่จะมาเมื่อไหร่
ครับ
ท่านบอกว่ายังไม่รู้เลยเพราะว่ายังไม่เห็นมี nomination ด้วยซ้ำไปยังไม่ได้มีการเสนอชื่อด้วยซ้ำไป
ครับยัง
ท่าน รักษาการมา5 เดือนแล้วนะท่านบอกท่านรักษาการมาอยู่5 เดือนแล้วนะ
ครับก็ท่านก็จะเป็นอุปทูตค่อนข้างยาวนะครับเพราะว่าการ
<laughs>
nominate หลายประเทศนะครับไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว
ใช่ใช่
ไม่มีเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศนั้นๆนะครับ
ครับอืมอืม
แม้แต่ตัว เนื่องจากว่า Senate ก็เพิ่งจะเข้าเปิดเมื่อกลางมกราคมแล้วก็มาเจอเรื่องร้อนๆอย่างเรื่องงบประมาณเรื่อง shutdown เรื่องอะไรต่างๆ
ครับ อืม ครับ
เพราะรายชื่อที่เสนอเข้า ในการรับรองตำแหน่งสำคัญต่างๆในคณะกรรมาธิการต่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ถูกวางเอาไว้ก่อน
ครับ อืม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 
นะครับ ตำแหน่งต่างๆที่จะเข้ามาดำรงที่ต้อง
ครับ
ทำการชี้แจงหรือว่าแถลงนโยบายกับทางคณะกรรมาธิการต่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐเนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าสังเกตให้ดีแทบไม่มีเลย
อืมอืม
แม้แต่ คนที่มาแทน Chief of Staff ที่ทำเนียบขาว
อืม
นะครับก็ไปดึงอดีตผู้อำนวยการ งบ Budget Bureau มารักษาการ
ครับ
ไม่มีการแต่งตั้งออกมานะครับอันนี้ acting
อืมอืมอืม
หรือว่าเป็นการรักษาการเกือบทั้งนั้น
เยอะมากเยอะครับส่วนใหญ่
นะฮะ กลไกระบบราชการขณะนี้ของสหรัฐอเมริกา
อืม
เลยค่อนข้างอ่อนแอ
ครับอืม
นะครับขาดผู้นำขององค์กรในระดับ sector ที่จะบริหารจัดการ
อืม อืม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 ใช่นี่คือปัญหาใหญ่เลยครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นโดนัลด์ทรัมป์มาแถวเวียดนามใกล้ๆบ้านเรา
นะครับ ครับ
ก็จะได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับและยังไงถึงช่วงนั้นก็จะชวนท่านทูตชัยยงมาวิเคราะห์มาคุยกันต่อนะครับ
ครับ ยินดีเลยครับเพราะช่วงนั้นคงได้ข้อมูลอะไรต่างๆมากขึ้น
ครับครับ เยอะเลยเยอะใช่ครับ
นะฮะขณะนี้ภาพยังเลือนลางครับเรียนได้เลยว่า
ครับ ครับ
ภาพของ ข้อเสนอของแต่ละฝ่ายเนี่ย
อืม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 
ไม่ปรากฏออกมาเลย
ยังไม่ชัดเพราะว่าผมว่ายังต่อรองกันอยู่แหละ
นะครับ
<laughs> ครับขอบคุณนะครับท่านทูตชัยยงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ